สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งเนเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับปิดการขายนะครับรถขุดนะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด3ตันนะครับยี่ห้อKUBOTAรุ่นนะครับ KX นะครับ91-3นะครับซึ่งสินค้ารายการนี้ครับเป็นตัว S2 นะครับหรือซีรีส์2นะครับเป็นรูปแบบ4เสานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรายการนี้นะครับก็คือจัดส่งนะครับมอบไปแก่ลูกค้านะครับจังหวัดขอนแก่น อำเภอพลนะครับลูกค้าเองนะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวกับเพศงานส่วนตัวนะครับเพราะว่าปัจจุบันลูกค้านะครับคือเป็นทำกิจการเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่รับทั้งหมดนะครับลูกค้าฝากด้วยนะครับซึ่งนะครับคือสินค้านะครับรายการนี้นะครับก็คือถือว่านะครับเป็นหนึ่งรายการที่ผมคิดว่าเรื่องการขนย้ายก็สะดวกสบายและก็ราคานะครับคือถือว่าเอื้อมถึงไม่แพงจนเกินไปอย่างเช่นรถใหญ่ๆนะครับลูกค้าก็เลยมองว่านะครับมีจุดประสงค์อยากได้รถประมาณนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะตกลงซื้อเนี่ยลูกค้ามาปรึกษาผมก่อนนะครับก็เลยได้ระบายให้ฟังนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยตอนที่ทำงานนะครับคือเกี่ยวรับเหมาก่อสร้างเนี้ยบางทีก็ต้องจ้างแมคโครเนี่ยมาขุดหลุมหลุม footing มั่งเสารั้วบ้างอะไรบ้างเนี้ยบางทีจ้างเขารายวันวันนึงก็ 3,500 4,000 นะครับมาสะสมมาเป็นปีๆเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันก็สูงลูกค้าก็เลยมองว่าอยากจะมีรถแมคโครเป็นของตัวเองสักคันหนึ่งก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาปรึกษาผมนะครับทุกรายละเอียดนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับพวกเรื่องการขนย้ายด้วยนะครับว่ารถประมาณนี้ขนย้ายง่ายหรือสะดวกยังไงเราก็มีการชี้แจงมีให้คำปรึกษานะครับได้ทุกรูปแบบท่านยังไม่ซื้อผมก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถปรึกษาไปก่อนได้ถ้าพอใจแล้วก็คือค่อยตกลงกันนะครับว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ผมก็จบกับลูกค้าไปนะครับในราคา 300,000 นะครับ 90,000 บาทเท่านั้นเองครับถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยต้องการนะครับอยากให้ผมเนี่ยแถมนี่นิดนึงนะครับคือสาดสีช่วงล่างใหม่เพื่อให้รถเนี่ยมันกันสนิมด้วยแล้วก็ดูดีนะครับแล้วก็ผมก็เลยแถมตรงเวทท้ายให้ทีหนึ่งนะครับเวทท้ายที่มันถลอกปอกถลึกนะครับเก็บให้สาดสีให้ตรงส่วนนั้นนะครับมีติดตั้งไซเรนไฟสปอตไลท์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็รวมบริการจัดส่งนะครับฟรีนะครับทุกอย่างนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับคุ้มจนเหลือคุ้มนะครับสำหรับรายการนี้นะครับท่านใดนะครับที่ยังสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดนะครับกี่ตันขนาดไหนสามารถปรึกษาผมทุกรูปแบบอารมณ์อะไรนะครับรูปแบบไหนปรึกษาทั้งหมดเพราะว่าร้านผมไม่ได้จำหน่ายแมคโครเดียวจำหน่ายอะไหล่นะครับครบวงจรนะครับซึ่งผมเปิดสาขามาเป็นสาขาที่2สำหรับ รองรับนะครับรองรับกับเรื่องอะไหล่ของลูกค้านะครับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ผมขายไปหรือลูกค้านะครับเจ้าอื่นนะครับหรือลูกค้าแบบใหม่ๆเลยนะครับเป็นลูกค้าใหม่สำหรับผมเลยก็สามารถปรึกษาได้นะครับเรื่องอะไหล่ก่อนที่จะมาเปลี่ยนก่อนที่จะเช็คนะครับอย่างเช่นเรื่องความร้อนอุปกรณ์อะไรชำรุดเสียหายหรือมีเสียงดังตรงนู้นตรงนี้อะไรปรึกษาได้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมอนุชานะครับมอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ